สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูเหมยเหมยในวิชาภาษาไทย วันนี้ครูเหมยจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่อง การผันวรรณยุกต์ แต่ก่อนที่เราจะไปผันวรรณยุกต์ เรามาทบทวนอักษรสามหมู่กันก่อนนะคะ อย่างแรก อักษรกลางมีทั้งหมดเก้าตัวจำได้ไหมคะ ครูเหมยให้ท่องว่า ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง ตัวพยัญชนะได้แก่ตัวกอไก่ จอจาน ดอเด็ก ดอชดา ตอเต่า ปอปะตัก บอใบไม้ ปอปลา และออ่างค่ะ ต่อไปเป็นอักษรสูง มีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว เราท่องว่า ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉันพยัญชนะได้แก่ตัว ผอผึ้ง ผอฝา ถอถุง ถอฐาน ขอไข่ ขอขวด สอเสือ สอสลา สอฤษี หอหีบ และชอชิงค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นอักษรต่ำคู่ มีทั้งหมด สิบสี่ ตัว ครูเหมยสอนท่องว่า พ่อ ขา ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ ได้แก่ตัวพยัญชนะพอพาน พอสำเภา คอควาย คอคน คอระฆัง ฟอฟัน พอนางมนโท ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง ซอโซ่ ชอช้าง ชอกระเชอ และตัวฮอนกฮูกค่ะ ต่อไปเป็นอักษรต่ำเดี่ยว มีทั้งหมด สิบ ตัว ท่องว่า งูใหญ่นอนอยู่ณ ริมวัดโมลีโลก ได้แก่ตัวพยัญชนะงองู ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเนน รอเรือ วอแหวน มอม้า ลอจุลา และตัวลอลิงค่ะ ต่อไปเรามาดูการผันวรรณยุกต์อักษรกลาง อักษรกลางผันได้ทั้งหมด ห้า เสียง เช่นคำแรกคำว่า กลอง กลองไม้เอก กล่อง กลองไม้โท กล้อง กลองไม้ตี กล้อง กลองไม้จัตวา กลอง เด็กๆ ลองเอานิ้วตัวเองขึ้นมานะคะ เรามีทั้งหมด ห้า นิ้ว เราจะไล่วรรณยุกต์ไล่เสียงไปตามคุณครู นิ้วโป้งได้แก่เสียงสามัญ นิ้วชี้คือเสียงเอก นิ้วกลางเสียงโท นิ้วนางเสียงตรี และนิ้วก้อยเสียงจัตวา เริ่มคำว่ากลองใหม่นะคะ กลอง กล่อง กล้อง กล้อง กลอง ต่อไปคำว่า จานอ่าผันตามคุณครูเลย จาน จาน จ้าน จาน จาน ต่อไปนะคะ ผันตามคุณครูเลยนะ ไก่ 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 ต่อไปนะคะ กา กา ก้า กา กา คำต่อไป ปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า ตู ตู่ ตู้ ตู้ ตู ต่อไปเป็นการผันวรรณยุกต์อักษรสูงนะคะ อักษรสูงพื้นเสียงจะเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์จัตวานะ เสียงเป็นเสียงจัตวา แต่จะไม่มีรูปจัตวา ผันวรรณยุกต์ได้สามเสียง เราก็จะอักษรสูงจะผันได้แก่เสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา เราลองไปดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างการผันวรรณยุกต์อักษรสูงนะคะ คำแรก ไข่ ครูเหมยบอกแล้วว่ามันผันได้สามเสียง เสียงเอก เสียงโท ไข่ เสียงเอก ไข่ เสียงโท ไข เสียงจัตวา เห็นไหมคะ เสียงจัตวาจะไม่มีรูปวรรณยุกต์ เด็กๆ ลองอีกหนึ่งครั้ง อ่านออกเสียงอีกหนึ่งครั้งนะคะ ไข่ ไข่ ไข ต่อไปค่ะ ข่าว ข้าว ขาว หมอ หม้อ หมอ ต่อไปนะคะ การผันวรรณยุกต์อักษรสูงเช่นเดิม เสือ เสื้อ เสือ หา ห้า หา ขา ข้า ขา เห็นไหมคะ เสียงจัตวาทั้งหมด อักษรสูงเสียงจัตวาจะไม่มีรูปจัตวาหรือไม่มีไม้จัตวานั่นเอง เสียงเอกใช้รูปวรรณยุกต์เอก เสียงโทใช้รูปวรรณยุกต์โท อย่าสับสนนะคะ ต่อไปเป็นการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำ อักษรต่ำ พื้นเสียงนั้นเป็นเสียงสามัญ ผันได้สามเสียงเช่นกัน ได้แก่เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี แต่ อักษรต่ำนั้น ถ้าเราผันด้วยวรรณยุกต์เอก ก็คือไม้เอก จะออกเสียงโท ส่วนคำไหนที่ผันด้วยวรรณยุกต์โทหรือไม้โทจะออกเสียงตรี ไปดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำนะคะ คำแรก ยุง พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ ยุง ยุ่ง ยุ้ง จำได้ไหมคะ ครูเหมยบอกแล้วเมื่อกี้ เสียงโทรูปวรรณยุกต์อะไรเอ่ย วรรณยุกต์เอก ถ้าเสียงตรีจะเป็นรูปวรรณยุกต์โท ต่อไป คำต่อไป คำว่า ช้าง เด็กๆออกเสียงนะคะ ช้าง ช่าง ช้าง คำต่อไปค่ะ มือ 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 วาย ว่าย วาย รัว รั่ว รั้ว มา ม่า ม้า เอ๊ะ อักษรสูงกับอักษรต่ำใกล้กันนิดเดียว อักษรต่ำก็ผันได้สามเสียง อักษรสูงก็ผันได้สามเสียง ต่างกันนิดหน่อยเด็กๆจำได้ไหมคะ อักษรสูงผันได้สามเสียง เสียงเอก เสียงโท เสียงจัตวา พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา อักษรสูงนั้น เสียงจัตวาจะไม่มีรูปวรรณยุกต์ ส่วนอักษรต่ำผันได้สามเสียงเช่นกัน พื้นเสียงเป็นเสียง สามัญ เสียงโท และเสียงตรี ถ้าใช้รูปวรรณยุกต์เอกจะออกเสียง เป็นเสียงโท ถ้าใช้รูปวรรณยุกต์โทจะออกเสียงเป็นเสียงตรี เราลองมาดูแบบฝึกหัดกันเลย รายงานแรกนะคะ การผันอักษรกลาง เด็กๆดูนะคำว่าเกา คำสั่งบอกว่าจงผันคำในอักษรกลางที่กำหนดให้ คำแรกคำว่าเกา ครูเหมยทำตัวอย่างไว้ให้นะ เด็กๆลองดู เสียงสามัญคือ เกา เสียงเอกคือ เก่า เสียงโทใส่รูปวรรณยุกต์โท เก้า เสียงตรีวรรณยุกต์ตรี เก้า เสียงจัตวา ใช้รูปวรรณยุกต์จัตวา เก๋า เกา เก่า เก้า เก้า เก๋า อักษรกลางผันได้ห้าเสียง ต่อไปด้านล่างบอกว่าจงเขียนรูปและเสียงวรรณยุกต์ของคำในอักษรกลาง คำแรกคำว่าเตือน มีรูปวรรณยุกต์ไหมคะ ไม่มี เสียงวรรณยุกต์จะเป็นเสียงอะไรคะ ถ้าไม่มีรูปวรรณยุกต์ก็คือเสียงสามัญ ต่อไป ใบงานเรื่องการผันอักษรสูง คำสั่งบอกว่า จงผันคำในอักษรสูงที่กำหนดให้คำแรกคำว่า ขาว ขาวไม่เอก ข่าว ขาวไม่โท ข้าว ขาวไม่จัตวา ขาว อย่าลืมนะคะ อักษรสูง เสียงจัตวามีรูปวรรณยุกต์ไหมคะ ไม่มี เด็กๆ อย่าหลงนะ ถ้าเด็กๆบอกว่าคำของอักษรสูง ถ้าไม่มีรูปวรรณยุกต์เป็นเสียงสามัญผิดเลยนะคะ อ่ะ ลองมาดูคำสั่งข้างล่าง เขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนรูปและเสียงวรรณยุกต์ คำแรกคำว่าฐาน มีรูปวรรณยุกต์ไหมคะ ไม่มี อักษรสูง ถ้าไม่มีรูปวรรณยุกต์เป็นเสียงอะไรนะ เย่ เสียงจัตวานั่นเอง ต่อไปใบงานเรื่องการผันอักษรต่ำ อักษรต่ำก็ผันได้สามเสียงเช่นกัน ดูคำสั่งก่อนนะคะ ให้เด็กๆผันคำในอักษรต่ำ ตามคำที่กำหนดให้คำแรกคำว่า นอน อักษรต่ำถ้าไม่มีรูปวรรณยุกต์ก็คือเสียงสามัญ ถ้าใช้วรรณยุกต์เอกออกเสียงโท ถ้าใช้รูปวรรณยุกต์โทออกเสียงตรี ออกเสียงพร้อมกันเลยค่ะ นอน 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 อ่า คำสั่งด้านล่างบอกว่าจงเขียนรูปและเสียงวรรณยุกต์ของคำในอักษรต่ำต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง คำว่า เยี่ยม รูปวรรณยุกต์อะไรคะ ไม้เอก ส่วนเสียงวรรณยุกต์ใช้รูปวรรณยุกต์เอก เสียงวรรณยุกต์จะเป็นเสียงโท เก่งมาก สำหรับวันนี้จบแล้วเรื่องการผันวรรณยุกต์ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนและทำแบบฝึกหัดที่ครูเหมยให้ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไป มาดูกันว่าครูเหมยจะสอนเด็กๆเรื่องอะไร สำหรับวันนี้ครูเหมยต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ